สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันครับ
สมุทรปราการค่ะ
มาทำอะไรกัน
LA มาเดินเล่นๆขำๆ
เหรอคะ
ใช
น้อง่สองคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
เอาชื่อในวงการหรือชื่อจริงคะ
ชื่อจริง ๆ ก็ได้ครับ
ชื่อจริงๆชื่อพลอยไพลินค่ะ แล้วชื่อในวงการชื่อพอลลี่
และ พอลลี่เหรอคะ และคนนี้ล่ะครับ
ชื่อเปียโนค่ะ
นามสกุลอะไรเลยนะ
เอานามสกุลเลยเหรอ
จ้า
วงศาค่ะ
โอ้ยวงศาคณาญาติใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ญาติเยอะมาก
ญาติเยอะมากขอช่วยโพสท่าสวยๆสักนิดนึงนะครับโอเลิศครับ ดูดีมีชาติตระกูล สวยนะคะ
ถ่ายคนสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
จับทางนี้สิคะก็บังกล้องสิคะ รู้สึกแบบว่ามีความสุขมากเลยที่มาวันนี้ ดีใจมากับพี่
ค่ะพี่
เอ้ย
ๆมากับน้อง
มากับน้องๆค่ะ
กล้าพูดนะคะกล้าพูดแต่หน้าชนะเลิศอยู่อะ
ๆ ดูดีมาก ใช่ไหมคะ เดี๋ยวถอดแว่นนิดนึงนะ จะได้ดูดีเป็นยังไงบ้าง
แอบซูมดูตีน
เต็มเต็ม <laughs> จะดูตีนเหรอคะ
ที่มี
รู้สึกสบายใจไหมครับหรือ
อ๋อแบบสบายใจมากนานๆได้มาเที่ยว
อยู่ทางนี้สบายค่ะ แต่ถ้าเดินไปทางนู้นคงจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ได้ข่าวว่าคู่อริอยู่ทางนู้นใช่ไหมคะ
น่าจะใช่
แล้วก็มาวันเดียวกันด้วยนะคะ บางแสนเนี่ยค่ะ
น่าจะใช่ค่ะ
กดปิดได้นะคะ ปุ่มแดงนะคะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ